ทุกคนกระท้อนใบใหญ่ๆแบบนี้ต้นแข็งแรงมากๆทุกคนต้นลำต้นใหญ่มากต้นกระท้อนปุยฝ้าย แบบติดตาเส้นต้นเบอร์บราเลยทุกคนแข็งแรงพร้อมปลูกมากนะกดเอาไปปลูกลูกค้าจ๋าหนึ่งถึงสองปี ติดดอกออกลูกสร้างรายได้ให้เราได้เลยเป็นหลักแสนอย่างที่เขาบอกจริงนะทุกคนถ้าใครที่แบบว่ามีพื้นที่ปลูกกันเยอะๆหน่อยเนาะเพื่อนๆคือ มันสร้างรายได้จริงๆนะเพื่อนๆเพราะว่ามันสามลูกโลลูกใหญ่รสชาติของเขาก็คือหวานอมเปรี้ยวนิดๆนุ่มฟูนุ่มเวลาเรากินเนาะมันจะมีความฟูทุกคนกระท้อนเขาก็จะมีอยู่ประมาณสี่สายพันธุ์แต่ตอนนี้กระท้อนปุยฝ้ายกำลังเป็นที่นิยมก็คือรสชาติดีหวานนุ่มหวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆเพื่อนๆฟูมาก กินกับพริกเกลือหรือว่ากินทำน้ำปลาหวานนี่คือรสเด็ดเลยเขาก็จะติดดอกออกผลในช่วงของเดือนพฤษภาถึงกรกฎาเนี่ยทุกคน ใครกดเอาไปปลูกก็ประมาณสองปีก็ติดดอกออกตอนนี้ใครที่กดไปก็คือพร้อมคือทางร้านเขาส่งพร้อมปลูกเป็นชุดสองต้นราคาตอนนี้ก็คือไม่ถึงสองร้อยส่งฟรีมีปลายทางเก็บคูปองด้วยใครสนใจจิ้มตะกร้าแม่ค้าได้เลยทุกคน